สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะ วันนี้เลขรัฐบาลไทยนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นัตตี้ก็จะมาให้ชุดสรุปบนนะคะ ก็คือเลขไทยรางวัลที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ส่วนเลขเอ่อเด่นบน นัตตี้งวดนี้เด่นสุดอยู่ที่แปด เด่นบนนะ แปด เก้า ศูนย์ อ่ะ งวดนี้เด่นบน แปดเก้าศูนย์ นะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ ชอบจริงๆคือชอบเด่นที่แปดนะ นัดชอบแปดกับศูนย์ ตัวที่นัดชอบนะคะ เด่นสุดอยู่ที่แปดกับศูนย์ เดี๋ยวเราจะมาจับเลขตารางให้นะคะ แล้วก็เลขวินให้นะคะ งวดที่แล้วเด่นส่วนมากจะเข้านะทุกคน เด่นก็เข้าไปที่หนึ่ง แต่ว่าขอโทษด้วยมันเข้าสี่หนึ่งหนึ่ง เข้าเลขเบิ้ลไปเราก็เลยเจาะไม่ถูกนะ ได้ไปแค่เอ่อ เลขหนึ่งนะคะ ส่วนงวดนี้ถ้าใครจะเล่นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ให้ดูเลขเด่นไว้นะคะ แปดเก้าศูนย์ นะ แล้วก็หาเลขที่ตัวเองชอบได้เลย เดี๋ยวน่าจะมาจับให้แล้วกัน แล้วก็จะให้เลขสามตัวด้วยนะคะ นัตตี้ทำไว้แล้วนะทุกคนว่าจะเลขอะไร เลขแรกก่อนแล้วกัน อืม ตัวแรกก็เด่นสุด ห้าเก้า ก็ สองแปด สามศูนย์ เดี๋ยวนะทุกคนแป๊บนึง ก็ สามแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ ก็ชอบ ก็สวยนะทุกคน แล้วก็เจ็ดเก้า อีกตัวหนึ่งนะคะทุกคน ตอนแรกนะ อ่า ลังเลระหว่าง ห้าศูนย์ นะทุกคน ห้าศูนย์ มัน มัน มันอาจจะมาได้นะ แต่ว่า นัดเลือก สี่ศูนย์ ดีกว่า อ่ะ สี่ศูนย์ นะคะ แล้วก็เอาเป็นว่า เอ่อ ห้าศูนย์ อีกตัวแล้วกันเนาะ กันไว้นะคะ เผื่อมันมาเนาะ ก็จะเป็นทั้งหมด สอง สี่ หก แปด แปด ตัวนะคะ อันนี้คือนัด ทำสรุปบนนะ เดี๋ยวนัดจะจับ เลขตารางให้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาจับเลขสามตัวกันว่างวดนี้ให้อะไรนะคะ นัตตี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะ ทำเพื่อ เป็นไกด์เป็นแนวทางว่านัดจัดจับคู่ประมาณนี้นะ แปดศูนย์เก้า หนึ่ง ก็ อันนี้คือเลขตารางนะทุกคนนะ ส่วนเลขสามตัวเดี๋ยวนัตตี้มี จับคู่ให้ด้วยนะ เลข ท้ายสามตัวก็จะมีเลขแรกนะคะทุกคนแป๊บนึง เก้าเก้าห้า ก็ เก้าสองแปด เก้าสามแปด แปดเก้าห้า เดี๋ยวนะแป๊บนึง แล้วก็เลขนี้นะทุกคน อ่ะ จะมีหกคู่นะคะ ให้เลือกเอานะ ลองเลือกเล่นดูนะคะ สำหรับวันนี้นัตตี้ต้องไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากด ติดตามแล้วก็ชมคลิปนัตตี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เมตตานัตตี้วันนี้นัตตี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ